เย่เย่เย่สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมครับโก้หวานเจี๊ยบ Channel ครับทุกคนครับกลับมาอยู่กับรายการ มันหนึ่งถึงทืดครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะเอา ไม่รู้ว่าเมื่อนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวเองจะมาเล่าเรื่องแบบ อะไรให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ ทุกคนผมผมผมก็แค่อยากจะแบบ ไม่รู้แหละมันเป็น คือปัญหาชีวิตมันก็มีกันทุกคนอะคือผมเข้าใจคือคลิปนี้นะครับ ผมจะไม่มีการตัดต่อเลยคือพูดพลาดก็คือพลาดไปเลย คือพูดจบก็คือเอาลงไปเลย นะครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับโก้หวานเจี๊ยบ Channel คือตอนนี้นะครับ ผมกำลังอยู่ในอาการที่แบบ ก็กึ่มๆนะครับ กับตัวเอง นะ แต่ก็ไม่รู้อ่ะผมก็ไม่แน่ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองน่ะจะกลับมาดูคลิปนี้อีกไหม <laughs> ผมจะเอาลงไหมแล้วก็อีกประมาณสักห้าปีสิบปีแล้วก็เข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ แต่ว่า คือผมไม่รู้นะครับ ทุกคนคือ กับ ครีเอทีฟเตอร์ทุกคนหรือว่าคนที่ว่าเขาทำช่องหรือว่า คนที่ว่าเขาทำแบบเกี่ยวกับพวก สื่อ Facebook YouTube อย่างเงี้ย นะครับ เอฟ ซี ทุกคนนี่เห็นไหมผมลืมพูดผิดไปแล้ว <laughs> นะครับ คือผมอยากจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังว่า บางทีนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ลงอะไรนะครับ ทุกคน คือมันเกิดจากตัวผมเองล้วนๆเลยครับ ที่แบบ พอเวลาเกิดปัญหากับตัวเอง เออ แล้วผมแม่งไม่แยกแยะไง ผมไม่แยกแยะว่าอันนี้คืองาน อันนี้คือ อันนี้ อันนี้ก็งาน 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 ผมไม่แยกแยะ แต่ผมก็ กลับมารวมกันหมดทุกทุกอย่างครับทุกคน ผมก็เลยไม่มีคลิป ไม่มี โน่นนี่นั่นลงในช่องตัวเอง แล้วผมแม่งก็อ้างตลอดว่าติดโน่นนี่นั่น แต่มันก็จริง แต่มันก็มีติดจริงๆ แต่ผมอยากจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับว่า สิ่งที่ผ่านมาครับ มันเกิดจาก อารมณ์ผมล้วนๆครับ ผมถ่ายเอง ผมตัดเองครับ คลิปที่ผมทำนะครับ ซึ่งบางทีนะครับ ผมอาจจะเกิดปัญหากับอารมณ์เจ้าของ ปัญหาในครอบครัวเนี่ย ปัญหาทุกอย่างอะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ ยังไงล่ะ คือแบบถ้าไม่มีอารมณ์ก็คือไม่ทำ ผมจะใช้อารมณ์เจ้าของแบบ ผมจะเอาทุกอย่างที่แบบ มันคือความจริงอะ ผมจะบอกของทุกคนว่า ทุกอย่างนะครับ คลิปที่ผมตัดไปหรือยังตัดไป ผมไม่มีตอแหลนะครับ อันไหนที่แบบผมออกไปแบบ ผมคิดว่ามันดูดีแล้ว ผมคิดว่ามันใช่แล้ว ผมก็เลยตัดลงเลยแบบ นั่นแหละทุกคน ผมก็แค่แบบรู้สึกว่าเจ้าของแม่งตอแหลว่ะ เคยบอกไปว่าไอ้เหี้ย แต่ก่อนติดหมู ติดออเดอร์หมู ติดหมูแดดเดียว ที่ไม่ได้ลงคลิป สุดท้ายก็มีคลิปลงไป สามวันสี่วัน ที่เจ้าของก็มีคลิปที่เจ้าของต้องนั่งตัดอีกนะ แต่ตัวเองก็ไม่นั่งตัดไง ก็กลับเอาเวลาที่แบบเจ้าของเคยมานั่งตัดมา โอ้ย อันนี้คือผมอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าบางที ผมก็มีเรื่องที่แบบคิดเยอะ แต่ก็ ไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังก็เลยแบบเก็บไว้ซะก่อน มันเกิดกระทบขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนที่แบบ ตัวเองก็ กระทบ กับปัญหาชีวิต เอ้ย กระทบกับชีวิตประจำวันตัวเองนะตอนนี้ เซ็ง ผมเซ็งตรงไหนรู้ป่ะครับ ผมเซ็งตรงที่ว่า ผมไม่มี ผมไม่ได้ใช้ชีวิต ผมไม่ได้แบบมานั่งตัด คลิปให้ทุกคนในเบิ่งอ่ะ คือ ผมมีแต่ปัญหาตัวเองตอนเนี้ย ผมก็เลยอยากจะแค่ออกมาบอกกับทุกคนว่า เมื่อใน ผมเคยแบบ ผมทำช่องอะไปหลายรอบแล้ว แล้วแม่งมันก็เกิดปัญหาแบบนี้ แล้วแบบตัวเองก็แบบ โอ้ มันแปลกครับช่องนี้ อยากจะให้คนติดตามครับ แต่ตัวเองไม่อยากจะทำคลิปลง มันสวนทางกันครับทุกคน ผมก็เลยแบบอยากจะออกมาอธิบายให้ทุกคนฟังว่า บางทีผมไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ลงอะไร ผมก็ต้องขอโทษและขออภัยทุกคนเลยนะครับ ที่ ทุกคนให้ ความไว้ใจเชื่อใจครับ แล้วก็แบบ ติดตาม ผมก็เห็นทุกคนครับสำคัญกับผมทุกคนครับ ผมถึงได้ <laughs> ออกมาถ่ายคลิปนี้ครับทุกคน มานั่ง ผมก็อยากจะบอกว่าผมจริงใจกับทุกคนนะครับ ผมมีปัญหาอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมขอแก้ปัญหาของผมก่อนนะครับ แล้วผมจะกลับคืนไป กลับไปทำรอยยิ้มให้ทุกคนครับ กลับไปเฮ็ด กับข้าวให้ทุกคนเบิ่งกลับไปเกียร์หมาให้ทุกคนเบิ่งกลับไปเฮ็ดสวนให้ทุกคนเบิ่ง กลับไปยิ้ม ให้ทุกคนเบิ่งครับ กลับไป ฮ่า ให้ทุกคนเบิ่งครับ ผมขอเคลียร์ปัญหาอยู่นิดเดียวครับ แล้วผมจะกลับมาครับ แต่ว่าหลังจากที่เปิดคลิปนี้ลงไปไม่ไม่ไม่ใช่ว่าหมดคลิปนี้ลงไปปุ๊บ แล้วผมจะไม่มีคลิปลง ผมมีคลิปลงครับ แต่ผมแค่อยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ผมติดปัญหากับตัวเองอยู่ อารมณ์ตัวเองอยู่ ทำไม มันถ่ายคลิปแล้วมันตัดเองอะทุกคน ถ้ามันไม่มีเวลาว่างหรือมันไม่มีมันมีเรื่องที่ต้องคิดตัวเองก็ต้องแบบ นั่นแหละครับทุกคนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับโก้หวานเจี๊ยบ Channel เลยนะครับ ขออนุญาตฝากช่องนี้ด้วยนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ ผมขอเคลียร์ปัญหาตัวเองนิดนึง เดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไป ตัดคลิปให้ทุกคนดูครับ นี่ครับ ฝากเป็นกำลังใจกันเลยนะครับ